ต้องมา ไปบังคับเขา ไปเชื้อเชิญเขามา อันนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ของบุคคลคนนั้น ไปขอเขา ไปเรี่ยไรเขา เพื่อที่ให้เขามาร่วมงานปฏิบัติจั่งซั้นจั่งซี้ ให้สร้างบารมีเจ้าของ ไปบังคับคนอื่นมา พุทธเจ้าบ่ได้สอน เรื่องงานปฏิบัติ พุทธเจ้าบ่ได้สอน บ่ได้สอน บ่ได้สอนให้ไปบังคับคนอื่นมา เห็นบ่ พุทธเจ้าบ่ได้สอน สิ่งที่มันจะเกิดคือเกิดขึ้นด้วยประชาชนพลนิกรเท่านั้น ที่จะสร้างขึ้นมาพวกนี้ ขอบคุณหัวใจสีส้มโยม พุทธเจ้าไม่ได้สอน ปฏิบัติเพื่อหยัง เศรษฐกิจ ช่วงระยะนี้ ปีนี้ ในทศวรรษนี้ ย่ำแย่ครับ อาตมานั่งอยู่วัดรู้เลย เศรษฐกิจย่ำแย่ คนเกิดทุกข์ยากปากหมอง ข้าวยากหมากแพง